เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Football Manager 2022 Mobile อีกเช่นเคยนะครับ ก็หลังจากเกมที่เราชนะเบอร์ลี่ไปได้ 4-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับ เกมต่อไปก็จะเจอกับ Crystal Palace ในเกมพรีเมียร์ลีกอีกเช่นเคยนะครับผม ก็เจอกับทีมที่แบบว่ามีแนวรุกที่น่ากลัวกองกลางก็น่ากลัวนะครับผม สำหรับ Crystal Palace นะครับ มีวิลฟรีดซาฮาแบบว่าเด็กเก่าแมนยูด้วยนะครับผม โอเคก็เริ่มเกมมา แล้วก็ทำแบบว่า บุกเลยนะครับสำหรับ Crystal Palace บุกใส่แมนยูเลยครับ แมนยูก็บุกคืนโต้ไปโต้มาอย่างนี้เลยครับ เรียกว่าเกมนี้น่าจะมันนะครับผม โอเคคอนเนอร์กาลักเกอร์ยิงเข้าไปติดเซฟของดีนเฮนเดอร์สันนะครับผม โอเคแล้ว manchester united ก็ได้ประตูขึ้นนำจากเจสซี่ลินการ์ดนะครับ ยิงนอกกรอบสุดสวยเลยนะครับสำหรับเจสซี่ลินการ์ด ก็เป็นจริงๆเจสซี่ลินการ์ดก็เป็นนักเตะที่เก่งนะครับถ้าได้รับโอกาสแล้วก็อยู่กับทีมที่เหมาะสมนะครับผม โอเคแมนยูก็ได้ประตูที่2จากเอดิสันคาวานี่นะครับ ยิงแบบว่า บริเวณแบบว่าเกือบนอกกรอบเหมือนกันนะครับแล้วก็บุกอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ manchester united นะครับบุกใส่ Crystal Palace เลยนะครับ Crystal Palace ก็มีแบบว่าสวนมาสวนมาแบบว่าน่ากลัวอยู่นะครับเพราะว่ากองหน้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โหดอยู่นะครับโอเคส่วนแมนยูก็ได้ลูกที่3จากเอดิสันคาวานี่อีกแล้วนะครับเป็นลูกที่2ของเจ้าตัวในเกมนี้นะครับก็ถือว่าเก่าจริงๆนะครับสำหรับเอดิสันคาวานี่นะครับ โอเคแล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ manchester united ออกนำ Crystal Palace 3-0นะครับผม แล้วก็ดูกันว่าต่อไปครึ่งหลังจะเป็นยังไงนะครับ Crystal Palace ก็บุกมาเรื่อยๆเลยนะครับ แมนยูก็โต้คืนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้ว Crystal Palace ก็ได้ประตูตีไข่แตกจาก เอเซ่นะครับผม ยิงแบบว่านอกกรอบสุดสวยเลยครับประมาณ30หลาได้ครับ ทำให้ Crystal Palace ตีไข่แตกนะครับผมก็ต้องทำการเปลี่ยนตัวนิดหน่อยนะครับสำหรับเอดิสันคาวานี่ก็มีอาการ เหนื่อยนิดหน่อยนะครับก็เลยเอาคริสเตียโนโรนัลโดมาเรียกฟอร์มหน่อยนะครับเพราะว่า ในเซฟผมฤดูกาลนี้ก็ยังไม่ค่อยได้ยิงเลยนะครับผมสำหรับคริสเตียโนโรนัลโด เอาฮานิบาลลงด้วยครับเป็นดาวรุ่งนะครับผม หลายคนอาจจะไม่รู้จักผมก็ไม่ค่อยรู้จักเหมือนกันนะครับ ส่วน Crystal Palace ได้ประตูที่2จากวิลฟรีดซาฮานะครับไล่ manchester united มาได้2-3นะครับ ต้องทำการอะไรสักอย่างแล้ว โอเคแล้วได้จุดโทษนะครับส่วนผู้รับหน้าที่สังหารก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็สังหารเข้าไปไม่เหลือทำให้ manchester united นำ Crystal Palace ไปได้4-2นะครับผมก็ทิ้งห่างไป2ลูกอีกแล้วนะครับผม ฝั่งนู้นก็ คุยชิคุยเต้ก็เจ็บนะครับ Crystal Palace มาอีกแล้วครับได้ประตูที่ 3 จากวิลฟรีดซาฮาทำให้ไล่มา 3-4นะครับ ไล่ manchester united ของเราไปแล้ว เหลือระยะห่างแค่ลูกเดียวเองนะครับเราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อปิดเกมแล้วครับเราต้องชนะให้ได้นะครับเพื่อ3แต้มเพื่อลุ้นแชมป์ของเรานะครับ โอเค เราก็บุกใส่อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็โอ้ผู้รักษาประตูเขาก็เหนียวอยู่นะครับผม กองหลังก็เหนียวแน่นอยู่แล้วครับ โอเคจบเกมนะครับ manchester united ก็ไปเยือน Crystal Palace ด้วยการชนะไปได้4-3นะครับส่วนแมนออฟเดอะแมตช์ก็เป็นเอดิสันคาวานี่ที่ยิงไป2ประตูนะครับผมเกมนี้ก็เป็นเกมสุดมันเลยนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ